พีคไปแล้วจะขาดเด็กฝึกงานหน้าใสเจมส์จิรายุในกะรัตรักกับพี่แอนทองประสมไปได้ยังไงคะ เพราะเรื่องนี้ความขี้อ้อนรุกเต็มที่ของไอมีกะรัตเป็นเป้าหมายทำเอาสาวๆถึงกับใจละลาย อยากโดนรุ่นน้องไอรุกจีบ แต่ฉากที่หนุ่มเจมส์โดนใจยกให้เป็นไฮไลท์สำหรับตัวเองก็คือฉากนี้ค่ะ
ฉากที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นฉากที่บอกรักครับ เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะบอกรักกับตัวกะรัตครับ สุดท้ายแล้วนะครับจักรวาลเนี่ยก็จะเหวี่ยงคนที่ใช่สำหรับเราเนี่ยมาให้เราเสมอ ไม่ว่ามันอาจจะหลุดวงโคจรกันไปบ้าง แต่สักพักหนึ่งมันจะถูกดูดกลับกันมาเองครับ คม
จองบทแม่ไว้แล้ว แอนจะต้องเป็นแม่เจมส์นะคะแล้วก็แบบอยากจะไปมีลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยที่แอนไม่ชอบโบราณโบราณหน่อย <laughs> ไม่ละค่ะก็คือมีโอกาสก็อยากกลับมาทำงานกับเขาในอีกบทบาทหนึ่งก็อยากทำกับเด็กรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆแอนรู้สึกว่าทำงานกับเด็กแล้วมันแบบก็ได้ลองอะไรแปลกๆดีอะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันเราก็แชร์ประสบการณ์ของเราให้เขาด้วยมันก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันดี